ก๋วยเตี๋ยวคนใบ้นะครับ ขนมปังราดน้ำนะครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับ ขนมปังหน้าหมูราดน้ำซอสถั่วนะครับปอเปี๊ยะสดนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรทางร้านเขานะครับ ขาดไม่ได้ฮะคือโอเลี้ยงนะฮะโอ้ยเป็นแต่แซ่บมากเลย ผมสั่งหมี่เหลืองนะครับวันนี้ ขออนุญาตใช้มือนะฮะ เยิ้มอย่างนี้เลยฮะ เยิ้มๆเลยเห็นไหม ลองดูฮะ สวัสดีครับทุกคนฮะโอ้ยช่วงเช้าแล้วหาอะไรกินแซ่บๆฮะตื่นเช้ามานะครับเดี๋ยวจะพามากินนี่ครับก๋วยเตี๋ยวคนใบ้นะครับ ขนมปังราดน้ำนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนร้านนี้ครับมีมาตั้งแต่70 ปีนะครับรุ่นต่อรุ่นผมก็ไม่รู้ว่าถึงรุ่นไหนแล้วนะก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยฮะอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยครับอย่าลืมกดติดตามที่เพจด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันฮะก๋วยเตี๋ยวเรือคนใบ้บาย นี่ครับบรรยากาศร้านนะฮะ เตี๋ยวเรือคนใบ้ใกล้ๆกับร้านพี่ชายผมนะฮะเปิดร้านตัดผมมานานละ นี่เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือคนใบ้นะฮะดูดิ มีทอด ซุปก็มี ชอบขนมปังนะ10 บาทเองถูกมาก ยังใช้เตาถ่านนะฮะมีการย่างขนมปัง นี่ครับเขากำลังย่างอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวรอสักพักครับรอดูว่าจะเป็นยังไงครับไป ครับกับข้าวมาแล้วครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับแล้วก็มีขนมปังหน้าหมูราดน้ำซอสถั่วนะครับปอเปี๊ยะสดนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรทางร้านเขานะครับขาดไม่ได้ฮะคือโอเลี้ยงนะฮะโอ้ยเป็นแต่แซ่บมากเลยอารมณ์แบบดีดสักหน่อยครับ มา ชุ่มกระชวยฮะมาครับชิมน้ำซุปกันก่อน โอ้ โหนัวนัวนัวอร่อยครับ ดูเนื้อเปื่อยฮะ ต้องมันอย่างนี้เลยนะ โคตรอร่อยบอกเลย จะไปลองเส้นดูครับ ผมสั่งหมี่เหลืองนะครับวันนี้ ก็เด็ด ดูชิ้นเนื้อดูครับ ครับ แทบไม่ต้องปรุงเลยกลมกล่อมอร่อยมาก แล้วต่อไปฮะเดี๋ยวลองนี่ก่อนนี่ครับ ปอเปี๊ยะสดนะฮะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงฮะกินกับน้ำจิ้มเขานะขออนุญาตใช้มือนะฮะ เยอะอย่างนี้เลยฮะ ไม่ละใจครับ ลาดไปแล้วกัน ช้อนนี่มา นี่ครับ มาร้านนี้ต้องโดนนะครับปอเปี๊ยะสดนะครับเช้าๆอะโอ้ก็โล่ง ต่อไปครับ signature ที่ผมชอบกินมากร้านนี้บอกเลย นี่ครับนี่ขนมปังหน้าหมูราดซอสถั่วนะครับเยิ้มๆเลยเห็นไหม ลองดูฮะ ไม่มีผิดหวังผมถือว่าให้ร้านนี้อร่อยมากเลยขนมปังหน้าหมูราดถั่วซอสนะครับ โคตรเด็ดบอกเลย คำก่อน เด็ดจริงอะไรจริงฮะ ซอสเยอะๆฮะ perfect มาก กับโอเลี้ยงเนี่ย เป็นอะไรที่เข้ากันนะฮะ เส้นนะ ขนมซุป โอ้ชอบน้ำซุปกลิ่นเนื้อครับ ลูกชิ้นให้โคตรเยอะ โคตรเด็ด อ่ะเดี๋ยวสักคำอะแล้วเดี๋ยวจะตั้งกล้องกินกันแล้ว จังหวะนี้ต้องเนื้อเลยฮะเนื้อเปื่อยๆ โคตรเด็ดครับ อ้าวเดี๋ยวตั้งกล้องกินกันเช้าแล้วครับวันนี้ ลาบปากเหลือเกินนะ มาครับ ป้าร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านเปิด6 โมง 6:30จ้ะ
ถึงกี่โมงครับ
ถึงสี่ถึงบ่าย 2:40 50เนี่ย
บ่าย 2:40อร่อยมากอร่อยมากเกิน40
ค่ะ
ปียัง
เกินจ้ะ
ร้านนี้เกินแล้วใช่ไหมเท่าไหร่ครับ
คนรุ่นแรกสงสัย70 80แล้ว
รุ่นแรก70 80
จ้ะอายุแก70
โอเค
90 100 125 บาทค่ะ
125 บาทโอ้ถูกด้วยนะ โอ้ยกินตั้งเยอะฮะ125 บาทโคตรถูกอะ โอ้โคตรเด็ดโคตรเด็ดอร่อยมากจริง ต้องมาโดนนะครับผมบอกเลยการันตีนะว่าโคตรได้จริง อร่อยอร่อยจริงครับเดี๋ยวถามเขาก่อนครับมีเบอร์โทรร้านไหมครับ
อะไรนะคะ
มีเบอร์โทรร้านไหมพี่
มีค่ะมีเบอร์เถ้าแก่เบอร์เอาเบอร์ข้างล่าง590
อ๋อเบอร์ข้างล่างนะพี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูอะ
ค่ะเพราะว่าช่วงนี้แฟนเพิ่นเข้ามาแต่แฟนอยู่กรุงเทพอยู่เบอร์ข้างบน
อ๋อ
แต่เบอร์ข้างล่างที่590
คือรุ่นแรกพี่เบ็ดเสร็จเกือบ70 ปีเลยเหรอพี่
ค่ะยังไม่เคยเห็นหน้าแกเลย
จริงไหมเนี่ยพี่
ค่ะเพราะว่ามาอยู่รุ่นที่สามรุ่นที่สามก็23 ปีขายเซ็งให้หลานนี่ได้ 4-5
เจ้าของอยู่ที่ไหนพี่อยู่กรุงเทพเหรอพี่
เจ้าของรุ่นแรกเหรอ
ได้
ก็ไม่เคยเห็นจ้ะ แกไม่ได้มานี่เลยมันไม่ใช่พี่น้องกันพูดถึงน่ะ
เหรอ อ๋อ
มันเซ็งกันต่อมาเรื่อยๆ
เออพี่แต่ร้านอ่ะมันมีมาประมาณเกือบ70 ปี
จ้ะเพราะว่าเป็นตอนแรกมันเป็นคน
โอ้ ทำไมพี่ต้อง
ใบ้เย็นขายก๋วยเตี๋ยวเขาเลยเรียกก๋วยเตี๋ยวคนใบ้
ทำไมต้อง
เลยเรียกกันมาแบบนี้เลย
แล้วทำไมต้องคนใบ้พี่เพราะแกไม่พูดเหรอหรือยังไง
แกเป็นใบ้
จริงไหมเนี่ย
แกขายก๋วยเตี๋ยวจริงจ้ะ สวย
เออพี่
สวยเพราะว่าอยู่ฝั่งโน้นค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นฝั่งขาวๆตึกขาวแต่ก่อนมันเป็น ไม้เป็นบ้าน้ไม้
โอ
ได้คืนรื้อออกมาทำเลยย้ายมาทางนี้ค่ะ
โอ้ก็เลยยาวมาถึงทุกวันนี้เลยพี่
จ้าก็เซ็นกันต่อๆกัน
โอ้ ร้านนี้โคตรเก่าแก่เลยฮะต้องมาลองดูนะฮะก๋วยเตี๋ยวคนใบ้นะครับก็ลอง search หาดูนะฮะหรือมาตาม น่าจะมีเช็คอินอยู่แล้วล่ะ70 ปีแม่เจ้าสุดยอดจริงครับวันนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้รู้กันนะก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ยังมีในอุดรเย็ดเข้โคตรประทับใจฮะสำหรับวันนี้ฮะทุกคน สวัสดีครับบ๊ายบายครับ